สวัสดีค่ะ พบกันอีกแล้วนะคะ FC ค่ะ วันนี้เรามาดูการคั้นส้มดอกผักคันจองค่ะ ล้างดอกผักคันจองเสร็จเรียบร้อยใส่เกลือลงไป 3 ช้อนโต๊ะค่ะ FC ค่ะ ใส่น้ำตาลทราย 1 ช้อนโต๊ะค่ะ ลงมือคั้นเลยค่ะ ดอกผักคันจองค่ะ ใหม่ๆสดๆค่ะ จากนา น้องเตือนใจนาป้าดอกล่ามนาป้าทองจันทร์พี่สาวน้องสาวคมพันธ์กับ FC ค่ะนี่ค่ะ คั้นไปเลยค่ะ โอ้ดอกผักคันจองสวยๆเลยค่ะ นี่ค่ะ FC ค่ะสวยงามมากเลยค่ะ ขอบคุณทุกกำลังแรงใจนะคะ ที่เข้ามากดติดตามกดไลค์กดแชร์ค่ะ นี่ค่ะ คั้นลงไปเลยจ้า บีบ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 นวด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  นี่ค่ะ FC ค่ะ คั้นไปเลยจ้ะ เราจะคั้นส้มดอกผักคันจอง นี่ค่ะ โอ้ สวยมากเลยค่ะ FC บางท่านถามว่า เอาไปทำอะไรกินโคมพัน กินยังไง ก็คือกินกับส้มตำ กินกับน้ำพริก กินกับแจ่ว กินกับปลาร้าบองได้เบิดค่ะพี่น้องนี่ค่ะ พอเราคั้นเสร็จเราสามารถที่จะทานได้เลยนะคะ ทานไม่หมดเราก็ ใส่ตู้เย็นไว้ค่ะ จะอร่อยนะคะ เป็นมันๆ จะขมนิดๆ เพราะว่าเราคั้นยางออกแล้วค่ะ นี่ค่ะ ยางผักคันจอง หรือเราเรียกว่าผักก้านจอง หรือว่าตาลปัตรฤาษี เรียกได้3อย่างนะคะ ผักคันจอง ผักก้านจอง ตาลปัตรฤาษีค่ะ นี่ค่ะ คั้นไปเลยค่ะ ผักคันจอง โอ้ สวย สดๆเลยค่ะ สวยงามค่ะ FC ค่ะ สวยเลิศค่ะ คั่นไปเลยจ้ะ บีบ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 นวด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 นี่ค่ะ คั้นให้น้ำออกด้วยค่ะพี่น้อง นี่ค่ะ โอ้ สวยงามค่ะ ผักคันจองสดๆ จากนาน้องสาวนาพี่สาวคุมพันธ์ค่ะ ปลูกผักคันจองขายค่ะ โอ้โห สุดยอดเลยค่ะพี่น้องเลยค่ะ โอ้โห สวยเลิศเลยค่ะ เสียงรถค่ะ FC ค่ะ เสียงรถจอดหน้าบ้าน จอดหน้าร้านค้า บ้านคุมพัน ตรงข้ามบ้านคุมพันจะมีร้านค้าค่ะ ก็จะมีรถ10 ล้อรถพ่วงมาจอด ซื้อของ พอแล้วค่ะ FC ค่ะ นี่ค่ะ เดี๋ยวเราก็จะล้างน้ำด้วยน้ำดื่มสะอาด แล้วเราค่อยไป ปรุงรสนะคะ FC ค่ะ FC ค่ะ ล้างเรียบร้อยแล้วค่ะ ล้างน้ำดื่มสะอาดหนึ่งน้ำใส่เกลือลงไปค่ะ ใส่เกลือลงไป1ช้อนโต๊ะ ใส่น้ำตาลทรายแดงลงไปค่ะ 3ช้อนพูน ใส่น้ำแช่ข้าวลงไปค่ะ ใส่น้ำแช่ข้าวลงไปค่ะ FC ค่ะ ใส่น้ำแช่ข้าวลงไป 1 ลิตรค่ะ โทษนะคะ FC ค่ะ เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ นี่ค่ะ คั้นส้ม คั้นส้มดอกผักคันจองค่ะ FC ค่ะ นี่ค่ะ ทำกินก็ได้ ทำขายก็ดีค่ะ อร่อยอร่อย สามารถที่จะทานได้เลยนะคะ FC ค่ะ ทานได้เลยค่ะ ใส่ผงชูรสด้วยจ้า ผงชูรสลงไป ใส่ผงชูรสลงไปครึ่งช้อนชาค่ะ นี่ค่ะ ใส่ผงชูรสเดี๋ยวเขาก็ละลาย นี่ค่ะ นี่ค่ะ FC ค่ะ คั้นส้มดอกผักคันจองค่ะ นี่ค่ะ ทานได้เลยนะคะ ทานไม่หมดก็ใส่ตู้เย็นค่ะ ก็จะรสชาติเหมือนผักคันจองนั่นแหละค่ะ แต่ว่าไม่ค่อยขม เพราะว่าเราคั้นยางออกเรียบร้อยค่ะ FC ค่ะ จะไม่ค่อยขมค่ะ ขอบคุณ FC มากๆเลยค่ะ ที่เข้ามาเยี่ยมชม มากดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ค่ะ นี่ค่ะ คั้นส้มดอกผักคันจองค่ะ นี่ค่ะ คำพันธ์จะออกคลิปทุกวันนะคะ เพราะว่าเก็บทุกวันค่ะ เก็บผักคันจองทุกวัน ก็จะมีคลิปคั้นส้มผักคันจองทุกวันมาอัปเดตให้กับ FC ดูค่ะ ขอบคุณ FC มากๆเลยค่ะ พบกันคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ